สวัสดีครับ พี่น้องครับ ผมพรครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวร้อนในประเทศนะครับ
สวัสดีเจ้า
วันนี้เราจะมาอู้กันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนาะครับ คือแม้ว่าเสียงปืนมันจะเงียบไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาแล้วเนี่ย แต่เรื่องราวที่แท้จริง เอ่อ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ได้ครับ วันนี้เราจะมาเจาะเวอร์กันดูว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ค่ะ
จากข้อมูลเชิงลึกที่เราได้มาเนี่ยจะพาไปดูเลยว่าทหารไทยต้องผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
แล้วเราไปเจออะไรในฐานที่มั่นของกัมพูชาที่ยึดมาได้ และที่สำคัญเลยหลักฐานพวกนั้นน่ะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของความขัดแย้งนี้
ใช่เลยค่ะ คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การสรุปข่าวนะคะ แต่มันคือการพยายามถอดรหัสเลย ว่าเจตนาจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคืออะไร จากหลักฐานที่เจอนี่แหละค่ะ ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อสถานการณ์นี้ไปเลยก็ได้
ครับผม งั้นเรามาเริ่มจากภาพการสู้รบก่อนจะหยุดยิงกันก่อนเลยนะครับ คือมันมีความดุเดือดเข้มข้นกว่าที่หลาย ๆ คนคิดไว้เยอะเลย
ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่ามันน่าทึ่งมาก ๆ ในเอกสารที่ได้มา คือเรื่องของรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ วัน ของเรา
อ๋อ
ที่ทหารเขาเรียกกันติดปากว่าคนปู่อะครับ
คุณปู่ เพราะว่ามันเก่ามากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อายุใช้งานนี่ สี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังถูกส่งเข้าแนวหน้า แล้วก็สู้จนเอ่อจนปืนใหญ่ของรถถังแตกไปเลย
โห
ต้องเปลี่ยนลำกล้องกันกลางสนามรบเลยทีเดียวครับ
เรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การซ่อมบำรุงนะคะ การที่ทหารเขาตั้งชื่อเล่นตั้งฉายาให้อุปกรณ์แบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องจิตวิทยาในสนามรบเลยนะ เราเห็นแบบนี้มาตลอดตั้งแต่สมัยสงครามโลกละ คือมันเป็นการเปลี่ยนวัตถุที่ไม่มีชีวิตให้กลายเป็นเพื่อนร่วมรบของเขา มันสร้างกำลังใจสร้างเรื่องเล่าร่วมกันขึ้นมา มันคือวิธีรับมือกับความกดดันมหาศาลในสนามรบเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันมีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วย แล้วก็ยังมีฉายาอื่น ๆ อีกนะครับ อย่างปืนใหญ่สไนเปอร์ของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ แปด
อันนี้เป็นยังไงคะ
เพราะว่ากันว่ายิงได้แม่นมาก ๆ เลยครับ ขนาดที่ว่ายิงทำลายรถลำเลียงเสบียงของฝ่ายตรงข้าม ตอนกลางคืนได้แบบชี้เป้าเลย
โห ความแม่นยำสูงมาก
ใช่ครับ หรือที่ทหารพรานเขาเรียกปฏิบัติการของตัวเองว่า แจกข้าวหลามกับแจกหัวปลี
อืม
เวลาใช้เครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือว่า อาร์ พี จี อะครับ
อ๋อ คือใช้คำบ้านๆ มาเรียกการโจมตีที่รุนแรง อันนี้ก็เป็นสงครามจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะ คือมันช่วยลดทอนความน่ากลัวของสิ่งที่ทำในฝั่งเรา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สร้างความรู้สึกน่าขนลุกให้ฝ่ายตรงข้ามที่อาจจะดักฟังเราได้เหมือนกัน
เป็นยุทธวิธีที่แยบยลจริง ๆ ครับ และพอการสู้รบมันจบลงนะครับ สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าอาจจะเป็นของที่เราไปเจอหลังจากเข้ายึดพื้นที่ได้
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
มันเหมือนกับเราได้อ่านพิมพ์เขียวความคิดของฝ่ายตรงข้ามเลย ที่เนิน สามร้อยห้าสิบ จังหวัดสุรินทร์นอกจากอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วนะ ยังเจอขวดสุราตกเกลื่อนกลาดเลยครับ
ขวดสุรา
ใช่ครับ เหมือนกับว่า เออเขาไม่ได้เตรียมมารบ แต่เตรียมมาตั้งวงสังสรรค์กันยาวๆมากกว่า
อืม การพบขวดสุรานี่อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่ในทางทหารแล้วเนี่ยมันบอกถึงวินัยที่หย่อนยานได้เลย และที่สำคัญกว่าคือมันอาจจะหมายถึงการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดของฝั่งกัมพูชา เขาคงมั่นใจมากว่าจะยึดตรงนั้นได้แบบสบายๆ จนไม่ต้องรักษาวินัยอะไรเลย
แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นอีก คือสิ่งที่เจอที่ช่องรีครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่บังเกอร์กระสอบทรายธรรมดาธรรมดานะครับ
อ๋อ บังเกอร์คอนกรีตที่พูดถึงกัน
ใช่เลยครับ เป็นบังเกอร์ที่หล่อด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างแน่นหนาเลย ขุดลึกลงไปใต้ดิน ข้างในนี้กักตุนเสบียงอาหารแห้ง ปลากระป๋องไว้เพียบเลย
อืม
แถมยังมีพวกผ้ายัน เครื่องรางของขลัง แล้วก็ที่น่าสนใจคือ มีกระติกน้ำสกรีนรูปฮุนเซนกับภริยาด้วย
ประเด็นเรื่องบังเกอร์คอนกรีตนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย การสร้างที่มั่นถาวรแบบเนี้ยมันเปลี่ยนความเข้าใจของเราไปหมดเลยนะ ว่านี่ไม่ใช่แค่การปะทะกันตามแนวชายแดนธรรมดาแล้ว
ครับ
แต่มันคือความพยายามสร้างข้อเท็จจริงในพื้นที่ หรือที่เขาเรียกกันว่า facts on the ground เป็นยุทธศาสตร์ที่ใช้กันบ่อยๆ ในข้อพิพาทดินแดนทั่วโลกเลยค่ะ คือเปลี่ยนการรุกรามชั่วคราวให้กลายเป็นหลักฐานการครอบครองแบบถาวรไปเลย
หมายความว่า นี่มันคือการวางแผนระยะยาวเพื่อจะเปลี่ยนแปลงแผนที่อย่างถาวรเลยเหรอครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ การลงทุนลงแรงสร้างบังเกอร์คอนกรีตแบบนี้ มันบ่งชี้ถึงเจตนาที่จะปักหลักอยู่ยาวเลย ไม่ใช่แค่เตรียมรับการโจมตี แต่เป็นการเตรียมพร้อมที่จะอ้างสิทธิ์ครอบครองอย่างเป็นรูปธรรม มันเป็นหลักฐานทางกายภาพที่ปฏิเสธได้ยากมากจริง
โห ฟังแล้วน่ากังวลเลยนะครับ ในขณะที่แนวหน้าตึงเครียดขนาดนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นในแนวหลังก็สะท้อนภาพสงครามอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ๆ ใช่ค่ะ สงครามมันทดสอบสังคมทั้งหมดไม่ใช่แค่กองทัพ
เราได้เห็นภาพความร่วมแรงร่วมใจที่น่าประทับใจมากนะครับ อย่างที่เนิน สามร้อยห้าสิบ พอทหารยึดคืนมาได้ปุ๊บ ชาวบ้าน พระสงฆ์จิตอาสา ก็พากันขึ้นไปช่วยปรับปรุงพื้นที่
อืม ค่ะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก
หรืออย่างหลวงพ่อเยื้อที่ท่านเอาตู้คอนเทนเนอร์มาดัดแปลงเป็นบังเกอร์เคลื่อนที่ให้ทหาร
อ๋อ
ครับ เอาไว้ป้องกันการซุ่มโจมตี ไปจนถึงชาวบ้านที่ช่วยกันกู้พระพุทธรูปเก่าแก่อายุเป็นร้อยปีขึ้นมาจากน้ำหลังจากศาลาวัดถูกแรงระเบิดจนพัง
ภาพพวกนี้สะท้อนสิ่งที่เรียกว่า ความยืดหยุ่นของสังคมหรือ social resilience นะคะ คือเมื่อโครงสร้างปกติมันถูกทำลายไปเนี่ย ผู้คนก็จะหาทางสร้างระเบียบและความหมายขึ้นมาใหม่ การกู้พระพุทธรูปมันไม่ใช่แค่การกู้โบราณวัตถุ แต่มันคือการกู้ศูนย์รวมจิตใจของชุมชนกลับคืนมา
ครับ
การที่พลเรือนลุกขึ้นมาสนับสนุนกองทัพแบบนี้ มันเป็นการยืนยันความเป็นชาติเดียวกัน เป็นพลังหนุนที่สำคัญมากๆ
แต่ในขณะเดียวกัน แหล่งข้อมูลก็ชี้ให้เห็นความเปราะบางของชาวบ้านด้วยนะครับ อย่างเรื่องของคุณยายสมควร วัย เจ็ดสิบหก ปี
ค่ะ
ท่านตัดสินใจเปลี่ยนบ่อปลาเก่าหลังบ้าน ให้กลายเป็นหลุมหลบภัยส่วนตัวไปเลย
อ๋อ อยู่ ความไม่แน่นอน ความหวาดกลัว มันกัดกินชีวิตประจำวันของพวกเขา
ครับ แล้วที่อุบลราชธานีก็เหมือนกันครับ คุณยายพงษ์วัย เจ็ดสิบห้า ปี ท่านก็ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวง ไม่ไว้ใจสถานการณ์เลย กลัวว่าการปะทะรอบที่ สาม จะเกิดขึ้นมาอีก
อืม น่าเห็นใจมากค่ะ
แล้วตอนนี้ถึงแม้จะไม่มีการยิงกันแล้ว แต่สถานการณ์ก็ยังไม่น่าไว้วางใจเลยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีคำสั่งให้ทหารตรึงกำลังในพื้นที่ต่อไปอีกหนึ่งปีเต็ม
ถูกต้องค่ะ การตรึงกำลังหนึ่งปีเนี่ยไม่ใช่การเสริมกำลังนะ แต่เป็นการสับเปลี่ยนกำลังพล มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าฝ่ายไทยจะไม่ประมาท พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่านั้น คือรูปแบบของความขัดแย้งในอนาคต มันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
หมายความว่ายังไงครับ ในแหล่งข้อมูลมีการวิเคราะห์จากอดีตทหารพรานคุณกรกฎเกตแก้ว เขาคาดการณ์ว่ากัมพูชาอาจจะรอท่าทีของรัฐบาลไทยชุดใหม่ แล้วถ้ามีการปะทะรอบที่ สาม อาจจะเปลี่ยนมาใช้ยุทธวิธีสงครามกองโจร
สงครามกองโจร
ครับ ขุดอุโมงค์ใต้ดินแบบเวียดนามเลย ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับลักษณะของบังเกอร์คอนกรีตที่เราเจอพอดี
การวิเคราะห์เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันตรงกับหลักฐานที่พบพอดี ถ้าเป็นแบบนั้นจริง การรบจะซับซ้อนและอันตรายขึ้นอีกเยอะเลย และที่สำคัญกว่านั้น คือตอนเนี้ยสนามรบมันได้ขยายออกไปไกลกว่าพื้นที่ชายแดนแล้วด้วย
ขยายไปที่ไหนครับ
ไปสู่โลกของข้อมูลข่าวสารค่ะ สถานการณ์ตอนนี้มันเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าสงครามลูกผสมหรือ Hybrid Warfare ไปแล้ว
อ๋อ
คือมันเป็นสงครามที่สู้รบกันในหลายมิติพร้อมๆกัน ทั้งมิติทางกายภาพที่มีทหารมีอาวุธ และมิติของข้อมูลข่าวสารบนโลกดิจิทัลที่กำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
เหมือนกับที่ฝ่ายกัมพูชา เริ่มให้นักข่าวอินฟลูเอนเซอร์เข้าไปถ่ายทำที่ปราสาทพระวิหารที่เสียหาย แล้วก็กล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายทำลายมรดกโลกแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เขาไม่ได้ยิงแค่กระสุนปืนใหญ่ แต่กำลังยิงเรื่องเล่าออกไปทั่วโลก เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง แล้วก็วาดภาพให้ไทยเป็นผู้ร้ายในสายตาประชาคมโลก
แต่ฝ่ายไทยเราก็ตอบโต้ด้วยภาพหลักฐานนะที่แสดงให้เห็นว่าทหารกัมพูชาซุกซ่อนอาวุธอย่างจรวดต่อสู้รถถัง ไว้ในตัวปราสาท
ค่ะ ซึ่งตามกฎการสงครามแล้วเนี่ย การทำแบบนั้นมันทำให้สถานะของสถานที่นั้นเปลี่ยนไป กลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมไปโดยปริยาย
ครับ
และนี่คือแก่นของสงครามข่าวสารเลยค่ะ มันคือการต่อสู้กันด้วยหลักฐานและเรื่องเล่า เพื่อแย่งชิงการสนับสนุนจากเวทีระหว่างประเทศ ถึงแม้การรบด้วยอาวุธจะหยุดไปแล้ว แต่การรบในมิติข้อมูลข่าวสารเนี่ยแหละ จะยังดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้นเลย
อันเจอโดรนของกัมพูชาตกในฝั่งไทย ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นโดรนพลีชีพที่ติดระเบิดมาแต่ทำงานผิดพลาด
อืม เรื่องโดรนเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ามีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใช้แล้วนะคะ ซึ่งมันทำให้การป้องกันชายแดนท้าทายขึ้นไปอีก
ครับ แล้วในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านก็ยังต้องเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ไม่ทำงานอยู่เรื่อย
แต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นการเรียนรู้และปรับตัวจากบทเรียนของฝั่งไทยเหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่ครับ อย่างกรณีของกันจอมพลังที่เข้าไปช่วยสร้างถนนยุทธศาสตร์เพิ่มอีกสองเส้นทาง
อ๋อ
ครับ เพื่อแก้ปัญหาเดิมที่การลำเลียงกำลังพล มีเส้นทางเข้าแนวรบแค่เส้นทางเดียวมันเลยตกเป็นเป้าโจมตีได้ง่าย
นี่เป็นบทเรียนที่สำคัญมากเลยค่ะ การมีเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่หลากหลายและปลอดภัยเป็นปัจจัยชี้ขาดในสนามรบได้เลย การที่ภาคประชาสังคมเข้ามาช่วยเสริมความมั่นคงให้กองทัพแบบนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย
สรุปแล้วนะครับจากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้ แม้เสียงปืนจะสงบลงชั่วคราว แต่ดูเหมือนว่าความขัดแย้งจริงๆเนี่ยยังไม่จบ
ค่ะ
หลักฐานที่เราเจอทั้งบังเกอร์คอนกรีต การกักตุนเสบียง มันชี้ชัดว่าฝ่ายกัมพูชามีการวางแผนมาอย่างดี แล้วก็มองไปที่เป้าหมายระยะยาว
ถูกต้องค่ะ
และตอนนี้สงครามก็ได้ย้ายสมรภูมิไปสู่โลกของข้อมูลข่าวสารเรียบร้อยแล้ว
ใช่เลยค่ะ การค้นพบบังเกอร์คอนกรีต และการวิเคราะห์ยุทธวิธีสงครามกองโจรที่อาจจะเกิดขึ้น มันบอกเราว่ารูปแบบของความขัดแย้งในอนาคตอาจจะแตกต่างไปจากที่เราเคยเข้าใจโดยสิ้นเชิง นี่คือการต่อสู้ที่ไม่ใช่แค่เพื่อดินแดนแล้วนะคะ แต่เพื่อการควบคุมเรื่องเล่าและความชอบธรรมในสายตาของชาวโลกด้วย
ครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ขบคิดกันต่อนะครับ เมื่อพิจารณาจากหลักฐานการเตรียมการระยะยาว การมุ่งสู่สงครามข่าวสารและสงครามกองโจรแบบนี้ นิยามของคำว่าชัยชนะในความขัดแย้งรูปแบบใหม่แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คืออะไรกันแน่ คือการยึดครองพื้นที่หรือคือการควบคุมเรื่องเล่าให้เป็นฝ่ายสำเร็จสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หนองที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ฝากคำถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปตอบในตอนต่อไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า